ทุกคนวันนี้มีบ้านสองหลังร้านค้าหนึ่งร้าน เนื้อที่สองไร่หนึ่งงานสี่สิบเก้าตารางวามาให้ชมนะเจ้า จะอยู่ใกล้ๆกับอำเภอแม่แตงเพียงหกกิโลเองนะเจ้า เนื้อที่กว้างขวางบ้านหลังใหญ่ ตรงนี้เป็นสนามหน้าบ้านนะเจ้า เดี๋ยวไปดูบ้านหลังใหญ่กันนะเจ้า บ้านหลังใหญ่หลังนี้จะมีด้วยกันสามห้องนอนแล้วก็สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว เข้ามาก็เจอพื้นที่โล่งๆกว้างๆเห็นวิวดอยตัวเจ้าบรรยากาศดีสุดๆเลย สนามหน้าบ้านก็กว้างนะเจ้า ห้องครัวตรงนี้อยู่ห้องครัวที่เชื่อมกับบ้านหลังใหญ่นะเจ้าจะอยู่หน้าบ้านเลย จะเป็นลานแล้วก็เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงด้านใน ห้องโถงตรงนี้เป็นห้องโถงชั้นล่าง ห้องโถงกว้าง ชั้นล่างนี่จะมีด้วยกันอ่ะหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำเจ้าชั้นล่าง ตรงนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่าง ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะเจ้า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่าง ห้องนอนชั้นล่าง บ้านหลังนี้จะเป็นประมาณบ้านสองชั้น ครึ่งไม้แล้วก็ครึ่งกระจกนะเจ้า เพื่อที่จะได้เห็นบรรยากาศเห็นวิวดอยวิวธรรมชาติ ห้องโถงชั้นล่างกว้างขวาง เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันเจ้า ขึ้นบันไดมาก็จะเป็นชั้นบน จะเจอห้องโถงชั้นบน ชั้นบนนี้จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ มีกระจกตัวนะเจ้า เพื่อจะนั่งชมวิว ชมทิวทัศน์ชมบรรยากาศ ขึ้นมาก็จะเจอห้องนอนขวามือ ห้องแรกเป็นห้องเล็กนะเจ้า เป็นห้องเล็ก ห้องนอนห้องเล็ก แล้วก็ถัดมาซ้ายมือจะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ ห้องใหญ่นี้จะมีแอร์ด้วยนะเจ้า แล้วก็ด้านในก็จะเป็นห้องน้ำชั้นบน ห้องน้ำชั้นบนนี้จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เหมือนกัน ห้องแต่ห้องกว้างขวาง จะมีซอกเล็กๆตรงหน้าห้องน้ำชั้นบนตัวสำหรับกั้นไว้เป็นห้องเสื้อผ้าหรือห้องเก็บของก็ได้เจ้า ตรงนี้จะเป็นชั้นล่าง อ่า บริเวณพื้นที่ของด้านขวาของตัวบ้านจะติดกับระเบียงสาธารณะ บ้านหลังนี้จะติดระเบียงสาธารณะสองด้านเลย ก็คือฝั่งขวาของตัวบ้าน แล้วก็ด้านหลังของบ้านนะเจ้า จะติดระเบียงสาธารณะสองด้านเลย จะกั้นพื้นที่ไว้ ตรงนี้คือด้านหลังของบ้านนะเจ้า เห็นวิวดอยชัดเจน ร้านค้าด้านหน้านะเจ้า เจ้าของเดียวกันจะขายเหมา จะมีหนึ่งร้านค้า แล้วก็หนึ่งบ้านหลังเล็ก หนึ่งบ้านหลังใหญ่ แล้วก็เนื้อที่สองไร่หนึ่งงาน สี่สิบเก้าตารางวา ด้านหน้าจะติดถนนในหมู่บ้านเลย มีผู้คนสัญจรไปมาทั้งวันเจ้า เปิดให้เช่าได้นะเจ้า เช่าร้านค้า เช่าบ้านอยู่อาศัยได้โดย บ้านหลังจะห่างเทศบาลแม่แตงประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโล ห่างอำเภอแม่แตง หก กิโล แล้วก็ห่างกับแม่มาลัยประมาณ เจ็ด กิโล ขายที่ สามล้านห้าแสน บาทนะเจ้า สนใจทักแชทหรือโทรตามเบอร์โทรได้เลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า